เจริญสุขสวัสดีท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ก็ได้เวลาที่อาตมาพระนาธานมาพูดมาคุยกับญาติธรรมในครั้งนี้แล้วนะ กรรมไล่ล่า อยู่เมื่อประดุจเหมือน หมาล่าเนื้อ กรรม จะตามมาตอนไหนไม่รู้ ถ้าตามมาเร็วก็ได้รับวิบากกรรมเร็ว แต่เราก็สามารถ ทำความดีเพิ่มได้ไม่ประมาทในกรรมที่มันจะมาถึง ประดุจดังน้ำแก้วใส หยดน้ำดำลงไปซึ่งเป็นกรรมหยดหยดหนึ่ง แต่ถ้าน้ำนั้นมีน้ำสำรองน้ำใสอยู่เยอะ มันก็จะไม่เห็นน้ำสีดำ แต่ถ้าฉันใดถ้าฉันนั้น น้ำในแก้ว มีน้ำใสไม่เยอะ หยดดำลงไป ดำมันก็กระจาย กรรมมันก็จะตามทันไปในที่สุด แต่ไม่ว่ากรรมมันจะตามมาเร็วหรือตามมาช้า ถ้ามันมาถึง มันก็เป็นเหมือนเครื่องทดสอบให้เราได้พิสูจน์ ในการปฏิบัติธรรมไม่ทุกข์ไม่สุข ทีนี้ก็มาจะกล่าวถึงคนที่จัดการกับกิเลสไม่ได้นะ คนที่จัดการกับกิเลสไม่ได้เนี่ยเป็นคนที่มีภาวะอ่อนแอ นะ เป็นคนที่มีภาวะไม่แข็งแรง หรือมีอัตตาสูง มีความโกรธสูงเขาจัดการกับกิเลสไม่ได้ก็ยอมพ่ายแพ้ต่อกิเลสให้กิเลสครอบงำเป็นคนที่อ่อนแอ เห็นแล้วก็น่าสงสาร กิเลสนี้ก็มีซับซ้อนมีทั้งกิเลสดูดกับกิเลสผลักนะ บางทีก็ไม่ นึกว่ามันไม่ใช่กิเลสนึกว่าเป็นความสำเร็จ เช่น ปฏิบัติธรรมได้กินมื้อเดียวได้เนี่ยก็หลงภาคภูมิใจแล้วเอาไปกดเอาไปอวดเบ่งคนอื่น นี่ก็ยังเป็นกิเลสอยู่ นึกว่าทำดีแล้วไปอวดเบ่งไปโชว์อะไรอย่างเงี้ย ไปข่มข่มท่านอะไรอย่างงี้ จัดการกับกิเลสไม่ได้ บางทีมันก็ออกมา ในภาวะที่เออมันน่าอาย แสดงกามอัตตาออกมาในที่สาธารณชน โชว์ เออเราก็เห็นท่านเป็นครู ตรงนี้ได้ เออมันเป็นสิ่งที่น่าอายแล้วเราก็ไม่อยาก ทำไม่ไม่ขอทำนะเช่นไป โกรธในที่ประชุม ไปโชว์กามอัตตาในที่ประชุมไปโลภมากในที่ประชุม เนี่ยมันก็เป็นภาวะที่น่าอาย แต่ถ้าจะจัดการกับกิเลสได้ก็ต้อง เป็นผู้อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนรับใช้อยู่ในศีล รู้จักตัวเสยกิเลส อ่านตนอยู่เสมอว่าตอนนี้เรา รักโลภโกรธหลงอยู่มากน้อยแค่ไหน สิ่งไหนที่เสียสละที่จะยอมให้หมู่กลุ่ม บอกกล่าวรับคำตำหนิได้ ก็จะดี เพราะ คนที่อยู่เหนือกิเลสได้ก็คืออยู่เหนือคนอื่น ชนะคนอื่นได้ก็ต้องชนะใจตัวเองก่อนชนะกิเลสตัวเองก่อน อ่าแล้วก็ หัวข้อที่สองก็จำความฝันของตนเองไม่ได้ บางคนก็จำได้อ่ะบางคนก็จำไม่ได้ขึ้นอยู่กับการหลับฝันนี่ก็มีบอกเหตุ ฝันบอกนิมิตอ่ะฝันเพราะธาตุกำเริบอะไรต่างๆนานา ก็มีบ้าง ความฝันทำผิดในความฝันผิดไหม ตามตำรา ท่านบอกว่าไม่ผิดนะความความผิดในความฝันแต่มันก็ยังไม่บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันยังมี ความผิดอยู่ในจิตที่เอามาตกผลึกในความฝันยังติดอยู่แต่ถ้าจะให้ดีต้องฝันว่าเป็นคนดีแต่ถ้าฝันว่าผิดศีลเนี่ย อาจจะไม่ผิดในทาง โลกภายนอกเพราะว่าไม่มีใครเห็นแต่เรารู้เราเห็น ในจิตที่เศษส่วนเหลือนิดๆบางคนก็จำความฝันไม่ได้ ใครจะจำได้หมดนะก็มี อาตมาก็มีภาวะที่บางที ฝันว่ากำลังทำงานนะ จำสิ่งดีๆได้จำมุกดีๆได้ก็รีบตื่นขึ้นมาจดมุกนี้เอาไปพูดไปคุยจดไอเดียนี้เอาไปพูดเอาไปคุยมันก็คล้ายๆกับ ให้มีอีกคนคนหนึ่งคอยคิดให้ในความฝัน ก็ ดีเหมือนกัน แต่ขั้นที่ยังเป็นโยมก็ฝันว่า เป็นพระ โอ้รู้สึกภูมิใจมากเลยนะ แต่ถ้าฝันว่าไปกินเนื้อสัตว์อยู่เนี่ยเออก็ทุกข์ใจ แต่มันก็มีบางครั้งที่จำความฝันได้ บางครั้งบังคับความฝันได้เลยเราจะ ลอยเราจะบินเราจะเดินน้ำเหินฟ้าอะไรตามจินตนาการได้หมด สรุปว่าเป็นภาวะที่ไม่เที่ยงแต่ถ้าเราทำจิต อยู่เหนือจิต ฝึกสมาธิมันก็จะกำหนดจิต จะนอนก็นอนจะตื่นก็กำหนดจิตตื่นรับรู้ได้เวลาพัก ได้เวลานอน จะไม่ฝันพักเต็มที่นอนเต็มที่แต่ถ้าจิตมันยังไม่สงบนะร่างกายมันเพลียมันนอนไปจิตก็ยังฝันไปตามเรื่องตามภพ ตามเหตุปัจจัยกินข้าวมา ก็ฝันอ่ะเจอแรง กิเลสผัสสะที่มากระทบข้างนอกมาก็ฝันไปตาม คนที่คิดมากถ้าดีใจก็ดีใจสุดๆอ่ะอันนี้ก็ฟุ้งซ่านนอนไม่หลับตาค้าง <laughs> ก็มี แต่คนที่เสียใจเสียใจสุดๆก็เก็บทุกข์อมทุกข์มาเก็บไปฝัน ทุกข์ก็มี โอ้โหดีใจเป็นสุขมากก็ไม่ได้ทุกข์มากก็ไม่ได้ ก็เอาที่กลางๆ ไม่ดูดไม่ผลักมันจะดีต่อสภาพร่างกายและถูกต้องตามหลักปฏิบัติธรรม ไม่ดูดไม่ผลัก ในตรงนี้ ต้องมีสมาธิ สมาธิพอสมควร ในการปฏิบัติธรรม จะมีสมาธิได้ก็ต้องมีศีล ถือศีล ศีลกำหนดให้มีสมาธิ ถ้าไม่มีศีลอยู่ๆมานั่งสมาธิหลับตาเลย มันก็เหมือน เรือที่ไม่มีหางเสือ มันต้องมีศีลกำกับ คิดพูดทำ มีสมาธิในทางสัมมาทิฏฐิ โจรก็ยังมีสมาธิเลยนะ โจรไม่มีศีลนะ ไปปล้นจี้ฆ่าข่มขืนอย่างมีสมาธิ มีปัญญาแบบมิจฉาทิฏฐิ ไม่ได้มีปัญญาสัมมาทิฏฐิ เพราะนั้นศีลก็ข้อกำหนดทำคนให้เป็นคนดี สมาธิของคนดี ไม่ไปเป็นโจร หรือไม่ไปเป็นโจรบัณฑิตที่ หากินกับคำว่าช่วยคน เร็วที่สุดในแผ่นดินหากินกับคำว่าช่วยคน เป็นโจรที่ไม่ต้องไปฆ่าฟันแทงเขา แต่ว่าใช้ความรู้ความสามารถไป กอบโกยไปหลอกให้เขาหลงเชื่อ ไปให้เขาเอาเงินจากเขามาโดยที่เขายินดีด้วยซ้ำเนี่ย โจรนี่มันบาปบาปมากยิ่งกว่าโจรที่ ไปปล้นจี้ฆ่าข่มขืน เพราะโจรพวกนั้นมันเห็นด้วยตาเปล่า แต่โจรพวกจอมโจรบัณฑิตนี่ มันไม่เห็นด้วยตาเปล่านะ มันหลอกลวง ในความฉลาดแกมโกงของเขา แล้วก็หัวข้อต่อมานะ หลายลัทธิมากศาสนา ตรงนี้ ในทางสัมมาทิฏฐิ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ ดีที่สุดตรงกับความจริงที่สุดวิทยาศาสตร์ที่สุด แต่ถ้าเราไปเข้าศาสนาที่เทวนิยม มันก็จะไม่มีเหตุหลักการไม่มีเหตุผลที่ จะมาจบ ใน เหตุผลในเหตุปัจจัย อย่าง พุทธเนี่ยตรงกับวิทยาศาสตร์ อยากทำนาเหตุแห่งผล มีเหตุก็ต้องมีผล ก็ไปปลูกข้าวสิข้าวก็ทำมา แต่ท่านเทวนิยมก็อธิษฐานให้ได้ข้าวมาให้ข้าวลอยมาลอยมา แต่ถ้า แน่นอนแหละเบื้องต้นก็ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีนั่นก็ไม่ผิดนะ แต่ถ้าในทางเทวนิยมพระเจ้าคือ ผู้บันดลบันดาลนะถ้าในในในทางพุทธพระเจ้าก็คือกรรมกรรมก็คือเราเราก็คือกรรมกรรมคือก๊อดก๊อดคือเรานี่แหละ บันดลบันดาลให้เรามาทำ เองในตรงนี้เพราะฉะนั้นเราก็คือพระเจ้าเราคือพรหมลิขิตของตัวเองในพุทธศาสนาทำกรรมอะไรมา ผลก็ต้องตามมาในอนาคตหรือปัจจุบันเราเป็นยังไงอดีตเราเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเรารู้เรากำหนดได้เป็นพระเจ้าของตัวเองได้ ว่าเราจะไปทางไหน ตกนรกหรือขึ้นสวรรค์เราสามารถทำที่ปัจจุบันได้ นี่คือ กรรมก็คือกรรมของ พุทธศาสนาที่แท้จริงเอาวันนี้สมควรแก่เวลาอาตมาขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้นะเจริญธรรมสำนึกดีทุกคน